บทเรียนแรกของการฟัน พร้อมกับก้าวย่าง คือนารายณ์ขว้างจักร นารายณ์ขว้างจักรคือการฟันเฉียง จากนอกเข้าในบนลงล่าง นะครับ ถ้าจะเปรียบเทียบกับ หน้าปัดนาฬิกาก็คือฟันอยู่ ช่วงประมาณเลข 1 และเลข 2 การก้าวย่างจะก้าวย่างเป็นเส้นตรง ก้าวย่างเป็นเส้นตรง เรียกว่า การก้าวย่างแบบ กระทิงลีลา สิ่งที่ต้องระวังในการฟันก็คือว่า จะ ต้องฟัน ในระดับสูงบนลงล่าง เพราะฉะนั้นข้อสังเกตนะครับในการฟันก็คือ ขณะที่ยื่นดาบยกดาบขึ้นนะครับ ตา หมายถึงว่า มือที่จับดาบจะต้องอยู่ในระดับสายตาระดับตา นะครับ ถึงจะเป็นฟัน เป้าหมายในการฟันจริงๆ คือฟันตัดคอ นะครับ ตัดคอเฉียงจากบนลงล่าง ลักษณะการฟัน จะเป็นการฟัน โดย ให้ ส้นดาบ เป็นตัวนำ นะครับ เมื่อส้นดาบนำ การฟันจะพลิ้ว นะครับ หมายถึงว่าจะคล่อง The first lesson of the cutting from top to low is นารายณ์ขว้างจักร นารายณ์ขว้างจักร is the oblique cut. It's a compared to the clock. It cut about number 1 and number 2. The movement of this cut is in straight line. In straight line is called กระทิงลีลา or bull movement. Bull movement. When cutting, we try to cut high. Therefore, the hand which grab the handle should be in the eye level. The cutting should be lead with the tip of the handle. If cut with the Lead with the tip of the handle, the cutting will be smooth. บทเรียนในการฟันแบบที่สองจะเป็นการฟันเฉียงเช่นกัน แต่จะเป็นการฟันเฉียงจากในออกนอก เรียกว่าจักรอินทรา เริ่มต้นการฟันจะแทงปลายดาบไปที่ข้างหูของด้านตรงกันข้ามกับมือที่ถือดาบ เช่นถ้าดาบมือขวาก็จะแทงปลายดาบไปที่หูซ้ายไปข้างหูซ้าย แล้วก็เหวี่ยงแขนนะครับ โดยที่แขนยังตึงอยู่ พร้อมกับบิดตัว ลงมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าฟันด้วยดาบขวา เลขหน้าปัดนาฬิกาที่ฟันก็คืออยู่ในช่วงของเลข 10 ถึง 11 การฟันจักรอินทรา การก้าวย่างก็เป็นการก้าวเป็นเส้นตรงเช่นกันนะครับก้าวย่างคือกระทิงลีลา และการฟันนำด้วยส้นดาบเช่นเดียวกับนารายณ์ขว้างจักร The second lesson of cutting is the cutting from inside out. Inside out is called จักรอินทรา The movement, the footwork is also move in straight line, that called กระทิงลีลา or bull movement. The starting to cut, if we intend to cut with the right sword, we push the tip of right sword about to the side of left ear, and then swing the whole arm and whole body, twist to the right, to the right. The cutting also lead with the tip of the handle. บทเรียนที่ 3 ของการฟัน จะเป็นการผสมผสานของการฟันนารายณ์ขว้างจักรและจักรอินทรา พื้นฐานของการฟันจะใช้พื้นฐานเดิมที่เรียนมาในบทเรียนที่ 1 และที่ 2 เริ่มต้นฟันด้วยนารายณ์ขว้างจักร แล้วก็สลับด้วยจักรอินทรา นารายณ์ขว้างจักรและจักรอินทรานะครับ เพราะฉะนั้น 1 1 9 1 9 จะฟัน 2 ครั้ง 1 9 จะฟัน 2 ครั้งนะครับ หมายถึงว่าถ้าฟันด้วยดาบขวาก้าวเท้าขวา แล้วก็จะฟันนารายณ์ขว้างจักรแล้วตามด้วยจักรอินทรา The third lesson of cutting is the combination of cut by นารายณ์ขว้างจักร and จักรอินทรา The foot movement is the same movement is a กระทิงลีลา One step of a foot move is a have to cut. Start with นารายณ์ขว้างจักร and then จักรอินทรา Use the basic as the previous lesson that we learn. บทเรียนที่ 4 ของการฟัน เริ่มด้วยจักรอินทรา แล้วก็มาที่นารายณ์ขว้างจักรนะครับ เริ่มด้วยจักรอินทราก่อน พอจักรอินทราครบ หมุนแขน หมุนข้อมือแล้วฟันด้วยนารายณ์ขว้างจักรนะครับ พื้นฐานก็ต่อเนื่องมาจากบทเรียนที่ 3 แต่เป็นการเริ่มต้นด้วยจักรอินทราก่อน The fourth lesson is the next of the third lesson, but this lesson is start with the จักรอินทรา first and then follow by นารายณ์ขว้างจักร The basic is the principle is the same.